หลังจากที่หัวหน้าหมู่บ้านตัดสินใจว่าจะไปเจรจากับพระเอก ซึ่งเขาเนี่ยคิดว่าเป็นราชาแห่งหายนะด้วยตัวเองนะครับ ก่อนจะไปหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยก็ยังมีความกังวลว่าจะถูกเรียกร้องสิ่งแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ถึงแม้ว่าเกียร์เนี่ยจะยืนยันว่าพระเอกเนี่ยไม่ได้พูดเรื่องแบบนั้นแม้แต่คำเดียวเลยก็ตาม แต่หัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยก็เชื่อว่าราชาแห่งหายนะที่ชั่วร้ายจะเรียกร้องสิ่งแลกเปลี่ยนก็เป็นเรื่องปกติ แต่ยังไงพวกเขาก็ต้องพึ่งราชาแห่งหายนะ เพื่อให้พวกเขาเนี่ยมีชีวิตรอดต่อไป ที่พวกเขาเดินทางมายังทวีปแห่งความมืดแห่งนี้ก็เพื่อแสวงหาโลกที่ไม่ถูกกดขี่ และนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ซึ่งการสนทนานั้นยูนิตสอดแนมของพระเอกเนี่ยก็ได้เฝ้าดูอยู่นะครับ หลังจากนั้นยูนิตสอดแนมก็ได้กลับมารายงานกับพระเอกเรื่องที่พวกดาร์กเอลเนี่ยกำลังจะมาหาเขา พระเอกเนี่ยก็กังวลนิดหน่อยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยพูดแล้วก็เข้าสังคมไม่ค่อยเก่ง อาโทก็เลยเสนอว่าถ้างั้นเนี่ยให้เธอรับผิดชอบเรื่องการเจรจาแทนเองทำแบบนี้จะทำให้พระเอกผู้อยู่ในฐานะราชาดูมีสง่าราศีขึ้นด้วย พระเอกยิ้มแล้วก็ตอบตกลงตามนั้น ต่อมาหัวหน้าหมู่บ้านและเกียร์เนกิฟก็ได้มาพบกับพระเอก หัวหน้าหมู่บ้านได้แนะนำตัวว่าเขาชื่อมอท่า เขามาเพื่อแสดงความขอบคุณอย่างสูงที่ได้ประทานอาหารให้แก่เผ่าของพวกเขา และอยากทราบชื่อของผู้มีพระคุณ อาโทจึงได้แนะนำให้พวกเขาได้รู้จัก บอกว่าพระเอกเนี่ยเป็นราชาแห่งจุดจบ ผู้ปกครองหายนะ อิระทาคุโตะ หลังจากได้ทราบชื่อหัวหน้าหมู่บ้านมอท่าก็ได้สัญญาว่าจะจารึกนามอันสูงส่งนี้ไว้ในส่วนลึกของดวงวิญญาณ แห่งเผ่าพันธุ์ของเขา หลังจากนั้นอาโทก็บอกว่าถ้าเขาหมดธุระเนี่ยก็รีบออกไปจากที่แห่งนี้ได้แล้ว แต่หัวหน้าหมู่บ้านมอท่าก็ยังได้ถามถึงสิ่งที่ต้องการให้พวกเขาตอบแทน ซึ่งอาโทก็บอกว่านั่นไม่จำเป็น เพราะว่าพวกเขาเนี่ยคงไม่มีปัญญาหาสิ่งตอบแทนมาให้กับพระเอกได้ พระเอกที่เห็นการเจรจาตึงเครียดก็เลยซุบซิบอะไรบางอย่างกับอาโทไป พระเอกเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามอท่าเนี่ยมองเขาเป็นตัวตนที่ชั่วร้าย ก็เลยระแวงว่าอาจจะมีเบื้องหลังซ่อนอยู่ อาโทจึงได้หันกลับมาบอกมอท่าและเกียร์ว่า พวกเขาช่างโง่เขลาที่กล้ามองพระเอกเนี่ยเป็นตัวตนที่ชั่วร้ายราวกับวิญญาณหรือพวกปีศาจ ส่วนเรื่องที่เขาอยากจะตอบแทนก็แค่บอกเรื่องราวและข้อมูลของโลกภายนอกมาให้พวกเขาก็พอแล้ว มอท่าได้ยินแบบนั้นก็รับทราบและตอบตกลงทันที อาโทจึงพูดต่อว่าหลังจากบรรลุข้อตกลงนั้นเรียบร้อยก็ให้พวกเขาออกจากป่านี้ไปทันทีซะ พวกเขาเนี่ยมีสีหน้าที่ตื่นตระหนกทันทีนะครับที่ได้ยินคำพูดนั้นพร้อมกับขอให้พวกเขาเนี่ยได้อยู่ที่นี่ต่อ แต่อาโทก็ปฏิเสธนะครับพร้อมกับบอกพวกเขาว่าอย่าแพร่งพรายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในดินแดนแห่งนี้ ให้ผู้อื่นรู้เป็นอันขาด เกียร์ที่พยายามจะขอร้องอีกครั้งนะครับแต่มอท่าเนี่ยก็ได้ห้ามไว้ก่อนนะและบอกว่านั่นคือความต้องการของราชา เกียร์ก็เข้าใจนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ขอบคุณพระเอกแล้วก็ขออนุญาตกลับทันทีนะพระเอกก็ได้กังวลนะว่าถ้าปล่อยพวกเขาไปแบบนี้มีโอกาสสูงที่เขาเนี่ยจะอดตายกัน จึงได้เรียกพวกเขาไว้ก่อนที่พวกเขาจะไป ทันทีที่ได้ยินเสียงของพระเอกทั้งคู่เนี่ยก็หันกลับมาทันทีนะครับพระเอกเนี่ยจึงได้เสนอให้พวกเขาเนี่ยมาเป็นประชาชนของตัวเองซะ โดยปกติแล้วดาร์กเอลเนี่ยก็ไม่ใช่ทั้งฝ่ายดีฝ่ายร้ายนะครับแต่ถ้าหากยอมรับพวกเขาในฐานะผู้ลี้ภัยในประเทศของพระเอกแล้ว ตามเกมที่เขาเคยเล่นเนี่ยพวกดาร์กเอลก็จะกลายเป็นตัวตนที่ชั่วร้ายเหมือนกับพระเอกทันที อาโทที่เห็นพวกเขาเนี่ยกำลังสงสัยนะครับจึงได้บอกว่าพระเอกเนี่ยมีแผนที่จะสร้างประเทศหากพวกเขายอมรับเป็นประชาชนของประเทศแล้ว พระเอกก็จะคุ้มครองพวกเขา แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวตนที่ชั่วร้ายเหมือนกัน แน่นอนว่าไม่ได้บังคับ เขามีสิทธิ์เลือกแล้วก็ตัดสินใจกันเองได้เลย หลังจากนั้นพระเอกและอาโทก็ได้เดินทางไปยังสถานที่ที่พวกดาร์กเอลอยู่นะครับ เพราะว่าพวกเขานั้นก็ตัดสินใจที่จะเป็นประชาชนของพระเอกแล้ว พอพระเอกมาถึงเนี่ยทุกคนก็ให้ความเคารพอย่างดี บางคนที่ทนแรงกดดันของพระเอกไม่ไหวก็ถึงกับหมดสติทันทีเลยนะ พระเอกได้เดินไปนั่งที่บัลลังก์ที่พวกเขาเตรียมไว้ให้ พวกเขาทุกคนเนี่ยก็ยอมรับการเป็นประชาชนของพระเอกนะครับ จากนั้นก็ได้เริ่มพิธีก่อตั้งอาณาจักร Mynoghra พอพิธีเสร็จสิ้นพวกเขาก็ได้กลายเป็นประชาชนของพระเอกเต็มตัว จากนั้นเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยนึกถึงเรื่องราวที่ถูกรังแก ถูกขับไล่ และถูกฆ่าฟันระหว่างที่หนีมาโดยตลอด ในใจของพวกเขาถูกปลุกให้มีความโกรธ ความเกลียดแล้วก็ความแค้นนะครับ ขณะนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้กล่าวถามกับพวกเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่า พวกเขาได้สติแล้วก็ปลาบปลื้มนะที่พระเอกเนี่ยจะคุ้มครองพวกเขาจากเรื่องราวที่โหดร้ายที่ผ่านมา และได้ชัยโยสรรเสริญให้กับพระเอกที่เป็นราชาองค์ใหม่ของพวกเขา หลังจากนั้นผ่านไปหลายวันพระเอกก็ได้รับแผนที่จากมอท่านะครับทำให้เขาตกใจกับทำเลที่เขาเนี่ยได้ก่อตั้งประเทศอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าทิศเหนือของอาณาจักรของพระเอกเนี่ยก็มีทั้งสองอาณาจักรที่แข็งแกร่งอยู่ ฝั่งขวาเนี่ยเป็นอาณาจักรคอเรีย เป็นประเทศของพวกมนุษย์ที่นับถือเทพอารอสผู้ทรงธรรม ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็นประเทศของพวกเอลฟ์นะครับที่บูชาธรรมชาติ ซึ่งทั้งสองอาณาจักรเนี่ยล้วนเป็นอาณาจักรที่ดีนะ แต่อาณาจักร Mynoghra ของพวกเขาเนี่ยที่อยู่ด้านล่างเป็นอาณาจักรของความชั่วร้าย ถ้าถูกค้นพบจะต้องซวยแน่ๆ เพราะกำลังรบของพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับ ในขณะนั้นมอท่าและเกียร์ก็ได้มาพบกับพระเอก โดยเขานั้นได้พาหญิงที่มีชื่อว่าเอมุนมาด้วย เกียร์ได้แนะนำเธอว่าเป็นปัญญาชนที่มีความรู้เกี่ยวกับข้อมูลของประเทศอื่นๆ และตำนานต่างๆ จึงพามาพบกับพระเอกหวังว่าจะเป็นประโยชน์ได้ จากนั้นอาโทก็ได้พูดถึงเรื่องที่จะแต่งตั้งพวกเขาให้รับหน้าที่สำคัญต่างๆ ในการบริหารประเทศ Mynoghra พระเอกได้แต่งตั้งให้หัวหน้าหมู่บ้านมอท่าซึ่งเขานั้นสามารถใช้เวทมนต์ได้ด้วยนะครับ เขาเนี่ยจะได้รับผิดชอบการบริหารประเทศเป็นหลัก ส่วนเกียร์เนี่ยเป็นหัวหน้านักรบต่อไป โดยให้เป็นผู้นำกองกำลังนักรบ Mynoghra สามารถจัดการกองกำลังได้เต็มที่ อาโทก็บอกให้พวกเขาเนี่ยกลับไปพักผ่อนได้ หลังจากที่พละกำลังกลับมาแล้วก็ให้เริ่มก่อสร้างที่อยู่อาศัยทันที แต่พวกเขาเนี่ยก็ยืนยันว่าสามารถทำตอนนี้ได้เลยนะครับกำลังของพวกเขานั้นเหลือเฟืออยู่แล้วพระเอกจึงสั่งผ่านอาโทให้บอกกับพวกเขาไปว่าถ้างั้นเนี่ยให้มอท่าจัดหาไม้โดยคงสภาพป่าไว้ในระดับหนึ่งมอท่ารับทราบบอกให้วางใจเขาได้เลยเพราะเขานั้นก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่ถือว่าป่าเป็นบ้านเกิดเช่นกัน นอกจากนั้นพระเอกก็ได้บอกให้พวกเขาเนี่ยอย่าลืมปลูกป่ากันด้วยนะครับทำให้พวกเขานั้นแปลกใจนะเพราะไม่รู้ว่าการปลูกป่าเนี่ยคืออะไร จึงได้ถามกลับไปว่าการปลูกป่าเนี่ยเป็นแบบไหน พระเอกก็ไต่ตองอยู่ครู่หนึ่งนะครับ ซึ่งคนในโลกนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเชี่ยวชาญการสร้างป้อมปราการ แล้วก็เวทมนต์ อาโทจึงได้กล่าวถามกับพวกเขาว่ารู้จักเวทมนต์ทางการทหารหรือธาตุทั้ง6บ้างไหม พวกเขาตอบกลับมาว่ารู้จักแค่ธาตุทั้ง 4 และแนวคิดพื้นฐานของเวทมนต์เท่านั้น ส่วนเวทมนต์ทางการทหารเนี่ยก็ไม่เคยได้ยินจากไหนมาก่อน แม้แต่ประเทศอื่นๆเนี่ยก็เช่นกัน นั่นก็เป็นเพราะระดับวิทยาการในโลกนี้เนี่ยยังไปไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ อาโทจึงอธิบายเรื่องการปลูกป่าให้กับพวกเขาฟัง ว่าเป็นการปลูกต้นไม้ในพื้นที่ที่ถูกตัดโค่นเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทรัพยากรให้คงอยู่ ปกติแล้วจะใช้เวลานานในการเติบโต แต่วิทยาการที่ใช้เวทมนต์เพื่อการเร่งการเติบโตนั้น จะทำให้ต้นไม้โตเร็วมากขึ้น อาโทยังบอกอีกว่านี่เป็นแนวคิดของพระเอกนะครับ ราชาของเราน่ะเก่งกว่าที่พวกคุณจินตนาการไว้เป็นร้อยเท่าเลยนะ การที่พวกคุณได้รับความกรุณาจากราชาหม มันมีความสุขแค่ไหนเข้าใจกันหรือยังพระเอกได้ยินอาโทโกหกไปแบบนั้นก็ตกใจนิดหน่อยนะครับแต่ก็ต้องยิ้มรับเอาไว้เอมุนจึงได้พูดถึงแอปเปิลก่อนหน้านี้ที่พระเอกให้มาว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมาด้วยสินะเธอชอบมันมากๆเลยซึ่งอาโทเนี่ยก็บอกว่าใช่แล้วราชาของเราเนี่ยสร้างขึ้นมาเธอเองเนี่ยก็ชอบองุ่นมากๆเอมุนจึงนึกขึ้นได้นะครับว่าเธอเนี่ยนำเมล็ดองุ่นไปลองปลูกด้วยจนตอนนี้เนี่ยมันก็งอกขึ้นมาแล้วทำให้พระเอกกับอาโทประหลาดใจนะและนึกขึ้นได้ว่าต้นไม้ที่เขาเห็นในตอนนั้นเนี่ยเป็นของยุคปัจจุบันและถ้าเป็นแบบนั้นต่อให้เป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่ในเกมก็สามารถสร้างขึ้นมาได้เขาจึงได้ลองใช้พลังนิมิตเร่งด่วนทันทีนะครับและสามารถนำเงินในยุคปัจจุบันของเขาออกมาได้นั่นแสดงว่าแม้แต่ดินปืนโลหะกระทั่งน้ำมันเขาก็จะสามารถสร้างมันขึ้นมาได้แต่แน่นอนว่าก็ต้องแลกกับพลังเวทมหาศาลนะครับและเรื่องราวของตอนที่2ก็จบลงตรงนี้นะ